บ้านคุณกันป่ะคะ โอเค เรามาถึงบ้าน
อุ้ยระวังระวังระวัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาถ่ายรายการสกู๊ปวันแม่เขาแจ้งไว้แล้วเนาะ อ๋อตรงไหนดีเอ่ย ตรงไหน
นี่ก็ได้ค่ะ
ปิ้งเผื่อด้วยนะ
Dreaming about the things that we could be. But baby, I've been, I've been praying hard.
หิวใช่ไหม พี่หมูหิวไหม พี่หมูหิวไหม
ทานไหมคะ ทานได้เลยค่ะทานได้เลย
เอ๋อะ มีมีน้องช่วยไหมอ่ะ เอาตรงไหน
แป๊บนึงนะคะ
ตรงไหนคะ
ข้างในเลยใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
ข้างใน
ข้างใน
ข้างในใช่ไหมคะ
เอาหมูไปด้วยเอาหมูไปด้วย
ไปสวน
มันจะมืดไหมอ่ะ
มันจะมืดไหม
มันจะมืดไหม
การเปิดการเปิดไฟ
คืออะไรครับ
น้องไข่อ่ะ
ไม่เล่นร้องเพลงเหรอ Can I have the light? Do you have a no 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 I want a light. เดี๋ยว
อันนี้
เอเลน
เขาใช้ยังไง
นี่นะ No มันทำยังไงอ่ะนี่เหรอ
หมุนหมุนเดี๋ยวหมุนขวาอย่าเพิ่งหมุนนะ
เดี๋ยวปังอ๋อ อ๋อ
ถ่ายรูปไหม ไม่เอา ทำไม
กลัวหมูเลย
กลัวหมู
ไม่กิน
เรา
หน้าตาน่า
ไม่ถ่ายพวกเดียวกัน
อ๋อไม่ถ่ายพวกเดียวกัน
เราไม่ถ่ายพวกเดียวกันนะ นะคะ
สวัสดีค่ะ เอาตรงไหนดี เดี๋ยวเราจะได้เริ่มกัน
ไม่รู้ถามแม่
แม่ตรงไหนดีอะ
อะไรคะ ถ่ายรายการนะคะ
ถ่ายรายการ วันแม่ ให้เล่นเกมสัมภาษณ์
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยอันนี้กินยังไง
ไปไหนอ่ะ
โทรศัพท์อยู่นี่
เจ เอส แอล เจ เอส แอล
ได้ได้ได้เออถ้าลองทำให้ได้ได้
ร้อนมากอะ
ได้ได้
พี่ปุ้ยถ่าย
อ๋อพี่อยู่ไหน เอส อี ดี
โอ้โหใช่ใช่ใช่ เอาไม่ได้แข่งได้ไหม
มาสิ
หมู
บอกว่าไงก็เดี๋ยวจะเล่นเกมก็คือจะถามเกี่ยวกับเวลาจับลูกบอลอะไรเงี้ยได้คำสมมติว่าคำว่ารักก็จะถามอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ารักอะไรเงี้ย
โดนแล้ว
แล้วก็มีสาม
รักแม่
สามคำถาม ต่อมานะคะ
เฮ้ยทาแป้งหน่อย
ชื่อนามสกุล
เบอร์โทรศัพท์สัดส่วน เอาพร้อมนะสวัสดีค่ะนะคะวันนี้ก็มาพบกับดีน่าอีกเช่นเคยนะคะกับรายการรักจัดให้โอ้โหทุกคนทำไมหน้านิ่งขนาดนี้อ่ะนะคะเดี๋ยวบอกรายการรักจัดให้แล้วเดี๋ยวทุกคนทำอย่างนี้เลยนะรักจัดให้พร้อมนะคะหนึ่งสองสามจากรายการรักจัดให้นี่วันนี้ก็มาอยู่ที่บ้านของน้องกันนั่นเองนะคะอยากให้แนะนำตัวนิดนึงเห็นบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ่าแนะนำตัวนิดนึงค่ะนะคะขอชื่อจริงนามสกุลสัดส่วนเลขบัญชีอ๋อเยอะไปไหมเอาแค่ชื่อนามสกุลแล้วก็ชื่อเล่นแล้วกันค่ะ
ชื่อกันตพิษครับธนาเลิศลาภชื่อเล่นชื่อกันครับผม
อ๋อไม่ใช่กันเดอะสตาร์ใช่ไหมไม่ใช่นะ
ใช่ไม่ใช่กันนภัส
คือคือความหล่อความหล่อมากกว่า
หล่อกว่า
อ่านะคะวันนี้ก็เป็นวันเกิดของน้องกันด้วยแล้วก็เป็นวันแม่ด้วยนะคะดังนั้นเราจึงเลือกครอบครัวนี้มาจัดกิจกรรมนะคะสนุกสนุกกันซึ่งนะคะของรางวัลนี้ด้วยก็คือถ้าร่วมกิจกรรมทุกอย่างแล้วเป็นที่พึงพอใจของดิฉัน นะคะคือไม่ใช่ของใครของดิฉันนะคะจะได้ตั๋วเครื่องบินค่ะไปกับนี่
ไปไหนครับ
สุวรรณภูมิดอนเมืองดอนเมืองสุวรรณภูมิค่ะนี่พร้อมไหมคะพร้อมนะเออแล้ววันนี้มีเพื่อนๆมาเยอะเลยโอ้โหมาจากไหนกันคะเพื่อนๆจากที่เรียนหรือว่าไง
มาจากไหนครับผมเปล่า
อย่าบอกมาจากบ้านนะคะไม่เอานะคะมาจากไหนคะเรียนด้วยกันหรือยังไงเอ่ย
อ๋อรู้จักกันข้างนอกครับผม
อ๋อรู้จักกันข้างนอกคือสุ่มสุ่มคบ
นี่นี่ก็ไปดึงมาจากไหนก็ไม่รู้
อ๋อดึงมาจากเห็นบอกดึงดึงมาจากห้องน้ำแถวห้างสรรพสินค้า
จากคลอง คลองเห็นลอยน้ำมา
เออนี่แล้วทางด้านหลังคุณแม่คะเชิญค่ะนี่คุณแม่บอกเป็นหลบอยู่เลยนี่นะคะคุณแม่นะคะชื่อคุณแม่อะไรคะ
อรุณลักษณ์ธนาเลิศลาภค่ะ
อ๋อชื่อเล่นเป็นคุณแม่อะไรคะ
หมวยค่ะ
คุณแม่หมวยนี่หน้าตาดีนะคะลูกชายจึงหล่อขนาดนี้นะคะวันนี้เป็นวันเกิดครบรอบเท่าไหร่คะ
ยี่สิบปีครับผม
ยี่สิบปีจริงป่ะหน้าเด็กมากนึกว่าอายุสิบห้าสิบหก
บ้า
เออเลี้ยงอะไรเลี้ยงอะไร อ่ะนะคะเดี๋ยวเกมแรกค่ะนะคะก็จะมีการจับลูกบอลค่ะนะคะซึ่งลูกบอลอันนี้ก็จะมีคำนะคะซึ่งเกี่ยวกับในเรื่องของนะคำถามนี่เดี๋ยวให้นะคะน้องกันจับลูกบอลลูกแรกก่อนเลยนี่นะคะจับต้องมีลีลาด้วยนะคะเตเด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  เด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 อ่าครอของปากของคอและคำนั้นเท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 นคำนั้นก็คือคำว่ารักค่ะนะคะคำถามมีอยู่ว่าถ้านะคะอยากบอกรักวันแม่จะพูดว่าอย่างไรคะ
นั่นโดนเลยคำแรก
อ่ะ เหงื่อแตกทำไมคะลูก คือเหงื่อซึมมากนะคะเหงื่อซึมมากอ่ะถ้าจะบอกรักแม่จะบอกยังไงเอ่ย
ก็ก็รักแม่ครับ
รักแม่แค่นี้
ก็คือแม่เป็นคนที่สำคัญคนหนึ่งของเราในชีวิต
เออแล้วปกติบอกรักบ่อยไหมคะ
ไม่ค่อยบ่อยครับ
ไม่ค่อยบ่อยเป็นคนขี้อาย
เอาอยู่อยู่ไกล
อยู่ไกลอ๋อก็ไม่ค่อยบอกนะคะแล้วเป็นยังไงบ้างลูกชายคนนี้คนดื้อไหมคะแม่
ไม่ดื้อ
อันนี้อันนี้คุณเห็นหรือเปล่าคะ ห้ามห้ามเตรียมกันนะคะดิฉันจะอยู่ตรงกลางนะคะคุณแม่น้องกันดื้อไหมคะ
ไม่ดื้อค่ะไม่ดื้อ
ไม่ดื้อเจ้าชู้ไหมคะ
นิดหน่อย
นิดหน่อย ยังไงยังไงไม่ได้เลยนะอ่าถ้าจะบอกรักแม่คือจะบอกว่าแม่รักนะใช่ไหม
ประมาณนี้
อ่างั้นขอแบบเน้นๆเลยนะรักแม่จุ๊บจุ๊บคือจุ๊บซ้ายจุ๊บขวา
จุ๊บหน้าด้วย
พร้อมนะ จุ๊บหน้าด้วยเอออ่ะพร้อมนะรักแม่นะจุ๊บจุ๊บเออเออ
รักแม่ครับ
อ่ามาคำที่สองนี่อ่ะจับเลยค่ะ นี่และคำนั้นคือ
เอ้า
คำว่ารักอีกแล้วโอ้โหโชคดีจริงๆนะคะจับคำว่ารักมาอีกแล้วนี่นะคะ คำถาม
ในกล่องมีคำเดียว
ถูกต้อง ถูกต้องนะคะ คำถามมีอยู่ว่านะคะรักที่สำคัญที่สุดในตอนนี้เออรักที่สำคัญที่แบบว่าในชีวิตนี้ขาดไม่ได้เลยยังไง
รักที่ขาดไม่ได้รักครอบครัวครับผม
ใช่รักครอบครัว รักมาม่ารักป๊าป๊าด้วยป๊าป๊าอยู่ในปรบมือให้ด้วยนะคะนี่ปกติแสดงว่าครอบครอบครัวนี้อบอุ่นอยู่ตลอดเวลานะแล้วในชีวิตเคยแบบทำอะไรแบบผิดพลาดไหมแล้วรู้สึกเสียใจมากๆเลยมีไหม
ผิดมาตลอดครับ
ผิดมาตลอด ชีวิตไม่เคยถูกเลยนะคะผู้ชายคนนี้ผิดตลอดแสดงว่าคบกับแฟนก็ผิดตลอดใช่ไหม
ไม่รู้สิ
ไม่รู้อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันอ่ะคำสุดท้ายนี่ เชิญค่ะ
ไม่เลิก
ยังไม่เลิก
มันคำสุดท้ายแล้วไม่ต้องเล่นแล้ว
นี่ love ถ้าสมมุตินะคะนึกถึงเพลงนึกถึงเพลงอะไรที่เกี่ยวกับความรัก เออเพลงอะไรคะ
ไม่ฟังเพลงด้วยสิ
เพลงอะไร เพลงอะไร อ่ะ
ไม่เอานะคะเพลงนี้
เพลงอะไร
คือถือถือซะว่าเพลงนี้พี่ขอนะเธอน่ะไม่ไหว
เออ อ่ะถ้าถ้านึกไม่ออกไม่เป็นไร
เธอยังครับผม
นึกไม่ออกไม่เป็นไรดิฉันจัดให้ เดี๋ยวเออคุณเพื่อนคะหยิบกล่องจากน้องหมูของดิฉันหน่อยค่ะ
กล่องจากอะไรนะครับ
จากน้องหมูค่ะ
หมู
อ่านะคะ
มีเข้าอะไร
นั่นก็คือเป็นเพลงที่ฉันชอบค่ะเกี่ยวกับความรักน้องกันค่ะเชิญค่ะเอาบอลใส่กล่องค่ะโอเค อ่ะน้องหมูคะ ข้างๆค่ะกระดึบกระดึบมา
คือ
ไม่ใช่
อ่าเดี๋ยวดิฉันจะร้องเพลงนะคะกีตาร์ค่ะขอ sound ด้วยนะคะอันนี้เป็นเอ่อ sound จากนะคะ
Sound Engineer
sound engineer จากค่ายนะคะจากค่ายลูกเสือสามัญนะคะคัดมาเลย
ลูกเสือสำรองครับ
เออเอาละอ่ะพร้อมนะเดี๋ยวจะให้เต้นเพลงนี้เป็นในเรื่องเกี่ยวกับความรัก
ไม่รู้
พร้อมไหมคะ
ผมมันเต้นคู่ได้ป่ะครับ
นี่ไง
เอาอีก
เอาอีกพอแล้วพื้นที่มันจำกัดพร้อมนะพร้อมนะ พร้อมนะหนึ่งสองสามท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้เอาเอากลับไปใจนั้นเก็บรักษา ดึงดาวดึงดาว
เธอแล้ววันนี้แค่
เออ ดี เออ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 
เต้นเป็นเหรอ
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ
เออเออ เออ เออ เออเออ
แลกเบอร์โทร
เออ เออ โอ้ย เออ น้องกันคะมีติ๊บไหมคะ
มีครับ
หมูหมูที่ฉันทำงานหนักมากนะคะเต้นซะแบบหัวหมุนขนาดนี้แล้วนะอ่ะเห็นบอกว่าเป็นวันเกิดอันนี้ดีกว่าทางทีมงานของเรานะคะมี surprise ให้ด้วยก็มีเค้กมาให้นะคะนี่เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะคะครบรอบ ยี่สิบ ปีนะคะพรากผู้เยาว์ได้แล้ว ไม่ใช่นะ
ยังยัง
อ่ะนะคะยังยังนะอ่ะ ไม่ ยี่สิบครั้งแรก อ่ะนะคะอ่ะพร้อมแล้วนะ พร้อมหรือยังทุกคนพร้อมนะคะอ่า music ค่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
Happy Birthday
เอา ปีใหม่มั้งคะน้องค่ะ Happy birthday พร้อมนะ เออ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  Happy birthday to you Happy birthday หน่อยเออเออ Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday นี่ดิฉันมีสายสะพายให้ด้วยนะคะ เออ
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
กันกันกัน
อ่า โอเค อธิษฐานได้เลยค่ะ อ่า โอ้โห
ไม่ดับ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
ติดขึ้นมาอีกเว้ย
อมอมเทียนเลยไหมคะ โอ้โห น้องกันคะ กินแรงมากค่ะ ยังยังไม่ดับอีกค่ะ
แกล้งแน่เลย
เอ้ยเออเออ
ไอ้ลมเนี่ยไม่
เตรียมเตรียมรถโรงพยาบาลด้วยนี่อ่ะถือไว้เลยถามนิดนึงหน้าตาดีๆแบบนี้คุณแม่ค่ะน้องกันมีแฟนยังคะ
ยังค่ะตอนนี้
ยังมาตอนนี้แสดงว่าตอนนี้ยืนอะยังแต่พอเดินออกไปปุ๊บมีเลยอ่า จริงๆถามจริงๆมีแฟนยัง มีแฟนหรือยัง
มีคุยอยู่ครับผม
มี บอกมีคนสำคัญอยู่ เราเป็นดารามากนะแล้วแล้วคนสำคัญนั้นไปไหนแล้วอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน เอ่อและและอยากรู้ไหมอยากรู้ไหมว่าเขาไปไหนไม่รู้ดีแล้วอ่ะให้เพื่อนถือเค้กให้หน่อยดิฉันนะคะ
เอานิ้วจีบจัน
มีของขวัญมาให้ค่ะ เป็นหมูตัวนี้นี่เอาไหมคะ
ไปขึ้นห้องเลย
เออ คุณแม่คะ ให้คุณแม่บอกเราเรียบร้อยนะคะ แต่คุณแม่บอกน้องเรียบร้อยคุณแม่โกหก นะคะเดี๋ยวฉันมีหมูมาให้นะคะ เอาเอาไหมคะถามจริงเอาไหมให้เอาไหม
ไม่เอาดีกว่า
เอ้ยบังคับ บังคับ
คือต้องเอาอ่ะ
ต้องเอาอย่างเดียว คุณแม่บอกชวนขึ้นห้องเลยลูกเออหมูพร้อมไหมคะพร้อมขึ้นห้องไหมคะ หมูใจง่าย อ่ะ ลองลองเปิดดูดีกว่าว่าน้องหมูเป็นใคร ลองเปิดดู
บ้า
มาทำ พร้อมนะแทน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 
อากาศข้างในแบบดีมาก
ให้ตอบอีกครั้งหนึ่งเอาหมูตัวนี้ไหมคะ เอาไหมคะคือดิฉันไม่รับคืนค่ะเอาไหมคะ นี่ นี่อ่ะแล้วนี่ก็ยังมีของให้ด้วย อ่ะเชิญค่ะ
Music ค่ะ
music ค่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยช่วยเตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ อยากจะจับมือกับเธอ จับมือกับเธอสักครั้ง จับมือให้ฉันไม่เกรงไม่ขวางและไม่เปล่าเปลี่ยวเกินไป อยากจะสบตากับเธอ สบตากับเธอต่อไป อยากจะเก็บแรงแห่งความเข้าใจเอาไว้อบอุ่นนานๆขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยช่วยเตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ หากมีหัวใจของเธอ ก็สุขเกินพอ
เอ๊ะขอเสียงปรบมือให้ด้วย หมูตัวนี้
หมดแค่เท่านี้ค่ะ
หมูตัวนี้ดิฉันเลี้ยงง่ายนะคะ
ทำไม
กินไม่เยอะค่ะเออ
มัน ได้เร็วจังเลยวะ
คือคือเหงื่อแตกนี่คือยังไงคะตื่นเต้นหรือยังไงคะเอ่ออ่ะและนะคะก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญอีกหนึ่งช่วงนั่นก็คือช่วงเวลาของวันแม่นะคะวันนี้ก็เลยอยากจะมีสิ่งดีๆในเรื่องของนะคุณแม่มาด้วยและที่สำคัญเขาบอกว่าพระในบ้านมีทั้งคุณพ่อแล้วคุณแม่อ่าถ้างั้นเดี๋ยวเชิญคุณพ่อค่ะลงมาด้านล่างด้วยอ่า
ขอเชิญคุณพ่อ
เชิญค่ะเราคนกันเองค่ะ เชิญค่ะ
ครอบครัวเลยไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะขอครอบครัวเลยอ่า ค่ะขอครอบครัวเลยค่ะ
หมูไม่เกี่ยวแล้วหมูไม่เกี่ยว
มามี่คะ นั่งเลยค่ะ นี่ ค่ะ นี่นะคะก็เป็นช่วงวันแม่แบบนี้ ค่ะเอามามี่ค่ะเชิญค่ะ นั่งรอเลยค่ะคนไหนลูกๆบ้างคะ คนไหนลูกๆบ้าง นั่งเลยค่ะนั่งข้างหน้าเลยค่ะ โอ้ซับหน้าด้วยตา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 ย
เหมือนได้รับโอโซนตลอดเวลา
ถอดเลย
ไม่เป็นไรค่ะได้อยู่
นี่
ไม่รู้ surprise เหมือนกันเสียงสูงด้วย
ถอดด้านหน้าก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยเดินเข้ามาเนาะ
ถอดแค่นี้ก็ได้
นี่อ่าอ่ะแล้วไงก็ให้ทุกคนนะคะยกมือขึ้นพร้อมๆกันแล้วกันเนาะอ่านะคะ โอเคค่ะให้น้องๆทุกคนนะคะตั้งตั้งใจดีๆเนาะในเรื่องของการขอโทษนะคะก็ ยังไงครั้งนี้ใครจะเป็นตัวแทนดีคะ
พี่พี่โต
พี่พี่ชายคนโตนะคะพร้อมไหมคะ อยากกล่าวอะไรไหมคะ ค่ะ
พี่สาวคนโตสิ
อ่าพี่สาวคนโต
พี่สาว
อ่ะ
พี่สาวจบแล้วต้อง
มา โอเค อ่าค่ะ ค่ะ อ่าอยากพูดอะไร นานๆอาจจะไม่ได้ทำอะไรซึ้งๆแบบนี้ในบ้านนะคะอ่าอย่างนี้ก็สิ่งไหนที่อยากพูดนะคะบอกความในใจอยากขอโทษหรือว่าการขอขมากรรมกับคุณแม่คุณแม่นี่เป็นสิ่งที่ดีนะคะจริงๆอ่ะ วันนี้มีโอกาสพิเศษแล้ว
ก็มานี่ต้องคนนี้อ่ะ
ค่ะ เออดื้อสุด <laughs> อ่ะพร้อมไหมคะอ่ะคนแรกก่อนเลยอ่ะ
ก็เอ่อขอบคุณนะคะ ขอบคุณอย่างแรกเลย ที่ให้ลูกลูกได้เกิดมา แล้วก็ในฐานะพี่คนโตก็รู้สึกดีใจอย่างยิ่งที่อยู่ในครอบครัวนี้ป๊าป๊าอามาก็เป็นผู้ประเสริฐที่มอบชีวิตดีๆให้พวกเรา แล้วก็สิ่งใดๆที่ลูกๆทำผิดมาก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่อภัยให้ลูกด้วย และพวกเราจะเป็นเด็กดีอย่างนี้เสมอไปค่ะ
ค่ะ อ่า เชิญค่ะ เขาบอกว่าคนนี้แสบสุด เชิญค่ะ มา นี่อ่ะน้องกันนะคะมีเรื่องอะไรอยากจะพูดกับคุณพ่อคุณแม่นะคะนี่ก็เป็นถือโอกาสที่ดีนานๆจะบอกรักกันสักครั้งหนึ่งนะไงก็วันนี้เป็นโอกาสแล้วนะคะอ่ะเชิญค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณพ่อแม่อย่าง ที่ทำให้กันได้ถึงทุกวันนี้
อย่าเพิ่งร้อง
แมวเนี่ย
แล้วก็อย่างที่กันทำพลาดไปเดี๋ยวกันจะทำให้ดีขึ้นในอนาคตนะครับ
นี่เนาะอ่าไงก็นะคะขอ
กอดหน่อยกอดก่อน
กอดหน่อยกอดหน่อยนี่น้องผู้ชายอาจจะไม่ค่อยได้ทำซึ้งบ่อยๆนะคะนี่อ่ะข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ยิ้มลืมตาสิคะ อ่ะเชิญค่ะ
อ่าพ่อให้มาแค่นี้ครับ ก็ภูมิใจนะครับ ได้แค่นี้ก็ ไม่ได้ได้แค่นี้ถือว่าได้เยอะมากเลย ก็ขอบคุณทั้งปาแล้วก็มานะครับ ที่คอยดูแลอาร์ตอย่างใกล้ชิดเพราะว่า อาร์ตก็อยู่กับปากับมามา อยู่ที่บ้านมานานนานที่สุดกว่าลูกคนอื่นเพราะว่าคนอื่นเขาก็เดินทางไปต่างประเทศนะครับ ก็ขอบคุณที่คอยเป็นแผนที่ให้อาร์ตคอยคอยแนะนำแนวทางในการดำเนินชีวิตของอาร์ตอดีตมาอาร์ตทำผิดพลาดอะไร ก็ปล่อยมันผ่านไปแล้วกัน แต่อาร์ต ขอให้คำมั่นสัญญาตรงนี้ว่า อนาคตอาจจะทำให้ชีวิตของทางอาร์ตแล้วก็ครอบครัว ดีดีขึ้นไปครับ จะเอาข้อผิดพลาดมาเป็นบทเรียน ในการดำเนินชีวิตในอนาคตครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ป้ามาแล้วก็พี่ๆน้องๆด้วยที่คอยเป็น กำลังใจให้มาตลอดครับ
วันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่มางานมงคลสมรสของเราสองคน ไม่ออกอ่านะคะก็เดี๋ยวให้ป้ากับมาพูดแล้วกันค่ะว่ามีอยากอะไรฝากไว้กับลูกๆทั้งสามคนบ้างนะคะ
แต่เตรียมกันมาดีมากเลยคนละป๊อกคนละแป๊ะ
หรืออยากเตือนสติหรืออยากให้ข้อคิดอะไรค่ะวันนี้เป็นวันแม่เราให้ความสำคัญกับมาม่าก่อนอ่าเชิญค่ะ
ไม่อยากบอก
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเพื่อนของกันทุกคน น้องโบแล้วก็ทีมงานที่เข้ามาจัดงานเซอร์ไพรส์อย่างนี้ให้ แปลกมากค่ะ เพราะไม่เคยจัดอย่างนี้ให้ลูกเลยแม้แต่ครั้งเดียว ของตัวเองก็ไม่เคยจัด แล้วก็คิดว่ายังไม่ถึงเวลาแต่เพื่อนๆมีจิตใจที่ดีมอบให้กันอย่างเงี้ยก็ขอบคุณแล้วก็ซาบซึ้งมากนะคะ แล้วก็อยากอวยพรให้ทั้งลูกตัวแล้วก็เพื่อนลูกทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆ คำว่าดีเนี่ยมันก็คือครอบคลุมหมดแล้วค่ะ ว่าคุณจะได้ทุกอย่างที่ดีไปด้วยนะคะ แค่คำว่าดีคำเดียวเราทำให้ได้ แล้วเราก็จะได้สิ่งดีๆตอบแทนกลับมาค่ะ
โอเค
ขอบคุณรายการที่มาถ่ายทำที่นี่นะ จริงๆลูกๆทุกคนเนี่ย ก็ การผิดพลาดของเขาเนี่ย เป็นสิ่งที่ดี ตอนนี้เขาผิดพลาดแล้วเนี่ยเป็นบทเรียนในอนาคต แต่ถ้าเกิดเขาโตขึ้นไปแล้วถึงวันหนึ่งที่อยู่ในสังคมแล้วไปทำผิดพลาด มันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ นะ การเป็นคนดีไม่ได้ว่าต้องเป็นคนดีในสังคมไอ้โทษทีไม่ไม่เป็นคนดีในครอบครัวต้องเป็นคนดีในสังคมด้วยนะครับ นะลูกๆเนี่ย ก็จะบอกเขาว่าสังคมเนี่ยต้องมาก่อนครอบครัว แต่ถามว่าเขาอยู่กับครอบครัวเนี่ยอยู่ทุกวันยังไง นะครับลูกทุกคนถ้าสังเกตก็จะมีสังคมแล้วก็ช่วยสังคม แต่ช่วยเนี่ยตามกำลังที่เขามีเพราะว่าเขาอยู่ในวัยการศึกษา นะครับ สำหรับความดีที่ทำเนี่ยนะมันจะใหญ่หลวงหรือไม่มันก็แล้วแต่มุมมอง บางคนเนี่ยทำดีแต่สังคมไม่เห็น นะอยู่เบื้องหลังก็เยอะแยะ ก็ฝากรายการถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยบอกว่าการเป็นคนดีของสังคมเนี่ย เสียภาษีอย่างเดียวเนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นคนดีนะ หลายคนเนี่ยหลบภาษีก็อาจจะจะถามว่าเขาเลวก็ไม่ใช่นะก็แล้วแต่เจตนารมณ์เพราะเราต้องช่วยกัน นะครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณน้องกันมากๆนะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยอ่าวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะแล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้าแล้วกันค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ก็ รวมผิดนี่รวมผิดไหมอ่ะรู้ไหมเนี่ย นี่ตัวเด็ดเลย
ไอ้เมื่อกี้มองหน้าไอ้ซะแบบว่าจะหลุดอยู่แล้ว ไปไปนั่งหน้า
ได้หมดชิชิดชิด มาเร็วข้างหลังชิดๆมาก็ได้รักกันรักกันขยับหน่อยเร็ว
มืดไหม
นี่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 เปิดข้างล่างของวน
โอเคโอเคมาเร็วเหยียบรักกันรักกัน
อุ้ย มีใครเอากล้องมาไหม
โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยหนึ่งรูป รูปหนึ่งครับ
มีใครจะเอากล้องโทรศัพท์เองไหม
เอาไหม
เอาไหมเอาไหม
จะมีจะมีรัวเลย
เยอะไปไหม มีใครบ้าง
จะเอาเย่นะหนึ่งสองสามเย่นะ
อ่า
คนนี้ alert มากเลยอ่ะ
ยังยัง
ผมเหรอ
มากอ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
เย้
รัวๆกัน
โอเค
มีเพื่อนใครอีก
แสดงความเลยตอนไหน
มีเพื่อนใครอีกไหมครับ
พอแล้วค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ